วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์ อาเมด โมฮัมหมัด อาเมด อัลตอยยิบ ผู้นำสูงสุดทางศาสนาอิสลาม ของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ศาสตราจารย์ อาเมด มูฮัมหมัด อาเมด อัลตอยยิบ เป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ในแวดวงการศึกษาของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์และโลกมุสลิม เคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ คณบดี คณะอิสลาม และอาหรับศึกษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอัลอักซอ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาทางด้านศาสนาอิสลาม ที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมุสลิม ทั้งยังมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาไทยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ทุนทุกปี และมีนักศึกษาไทยกำลังศึกษาอยู่กว่า สองพันแปดร้อย คน การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของผู้นำสูงสุดทางศาสนาอิสลาม ของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ในครั้งนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมฉลองครบ เจ็ดสิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอียิปต์ นอกจากนี้ประเทศไทยและสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ยังมีความสัมพันธวิภาคีที่ใกล้ชิดกันในด้านการศึกษาและศาสนาอิสลามมาอย่างยาวนานอีกด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ ศาสตราจารย์คลินิก สรณบุญใบชัยพฤกษ์ ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ นำคณะกรรมการ ผู้บริหารระดับสูง และพนักงาน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ประธานคณะกรรมการ ผู้บริหารระดับสูง และพนักงาน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
และขอบคุณ ใน กุศลจิตและไมตรีจิตที่ได้ นำเงินมา ซึ่งจะขอ ให้ เป็นการร่วมทำบุญด้วยกันจะจะได้เก็บไว้ ทำบุญช่วยเหลือประชาชนและผู้เดือดร้อน ต่อไปขอบคุณมาก
นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ประธานกรรมการคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขอขอบคุณที่ มีน้ำใจ นำเงินมา ถวาย เพื่อเดินเสด็จพระราชกุศลเป็น จะได้ เป็นประโยชน์ ต่อการช่วยเหลือ ราษฎรและประเทศชาติเป็นส่วนรวม ก็ขอขอบคุณ